โอเคครับ อยู่กับช่อง Alpha Web Style นะครับผม ก็วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมนะ แต่จะมาพูดคุยข่าวสารการ์ดใหม่ที่เข้ามาใน OCG นะครับผม ก็เป็นธีม Evil Hero นะครับ ก็ปกติการ์ดใหม่ที่เข้ามาใน OCG ผมก็ไม่ได้หยิบมาพูดอ่านสกิลนะ แต่ก็ตามข่าวสารแหละ แต่วันนี้ไม่พูดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นธีมฮีโร่ที่ผมชอบเล่นนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูสกิลเอฟเฟกต์การ์ดไปพร้อมกันนะ ก็ของเสริม Evil Hero มาแล้วนะ ใครที่ชอบฮีโร่สายปีศาจฮีโร่สาย dark เนี่ย ก็น่าจะฟินเลยเนี่ย อย่างไอตัวเนี้ยเนี่ย Evil Hero เนออส Lord เนี่ย ก็เป็นการรวมร่างแบบ เนออสกับตัวฮาโอนะฮะ ดีไซน์เท่มาก โอเค เราก็อยู่กับเว็บ Yu-Gi-Oh! Master Duel Meta นะ ก็เป็นเว็บรวบรวมข่าวสารนะ deck tier list ต่างๆ นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูใบ Effect Monster กันก่อน มาดูใบแรกนะครับผม Evil Hero Toxic Bubble นะครับผม ก็ตัวนี้ก็ดีไซน์เหมือน Bubble Man กับไอตัว Neo Bubble Man นั่นแหละเนาะ ก็เลเวล 4 ธาตุน้ำเผ่าปีศาจนะครับผม พลังโจมตี 800 พลังป้องกัน 1,200 คุณสามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้นะ ก็สามารถกดเอฟเฟกต์แรกนะ ของชื่อการ์ดใบนี้ได้ turn ละ 1 ครั้งนะ แล้วก็สามารถกดเอฟเฟกต์2ของชื่อการ์ดใบนี้ได้ turn ละ 1 ครั้งเหมือนกัน ก็สกิลแรกฮะ สามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้นะ จากบนมือ ถ้าคุณอัญเชิญการ์ดใบนี้ด้วยเอฟเฟกต์นี้นะ คุณจะไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษมอนสเตอร์นะ ยกเว้นมอนสเตอร์ฮีโร่นะครับผม อีกสกิลครับ ถ้าการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบพิเศษมาแล้วเราควบคุมมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่ต้องอัญเชิญแบบ Dark Fusion เท่านั้นนะ สามารถจั่วการ์ดได้ 2 ใบนะครับผม ก็มอนสเตอร์ที่มันเขียนว่า must be special summon with Dark Fusion ก็จะเป็นพวกมอน Evil Hero นะ มันจะมีเขียนไว้เลยว่า must be special summon with Dark Fusion เนาะ ก็มีเป็นสกิลได้โดดนะแล้วก็ได้จั่วนะสกิลเหมือน Bubble Man นะจั่ว2จั่ว2แต่เราต้องมีมอนที่ต้องอัญเชิญแบบ Dark Fusion เนาะ มาอีกใบนะครับผม Evil Hero Doom Prison นะครับผม อ่านชื่อผิดขออภัยเลเวล 4 ธาตุแสงเผ่าหินนะครับผม พลังโจมตี 1,700 พลังป้องกัน 1,100 นะครับ คุณสามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้นะ สามารถกดเอฟเฟกต์แรกของชื่อการ์ดใบนี้ได้ turn ละ 1 ครั้ง แล้วก็สามารถกดเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้ได้ turn ละ 1 ครั้งเหมือนกัน สกิลแรกนะ ถ้าเราควบคุม Monster Fusion นะ ที่ต้องอัญเชิญแบบพิเศษ Dark Fusion นะ สามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้นะครับผม ก็สกิลโดดสเปรย์ได้ อีกสกิลนะครับ สามารถส่ง Monster Hero จากใน deck นะลงสุสาน อันนี้เป็นคอร์สนะ ถ้าเรา Fusion Summon Hero Monster ครับ สามารถใช้การ์ดใบนี้นะ แทนเป็น Fusion Material ได้นะครับผม แต่ว่า Material ใบต้องถูกต้องนะ ก็คือสมมุติเราจะ Fusion เนี่ย เราจ่าย cost นะครับผมส่ง Monster Hero ลงสุสาน ก็ใบนี้เป็น Material Fusion ได้ใช้แทนหนึ่งชื่อ และอีกใบก็ต้องเป็นวัตถุดิบที่ถูกต้องตามชื่อที่มัน list ไว้เนาะโอเคก็อารมณ์คล้ายๆพิสมาเลยครับผมก็แบบมี skill โมฮีโร่แล้วก็ใช้แบบเป็นแทนฟิวชั่นได้นะครับผมโอเคแล้วก็Evil Hero Infernal Rider นะครับผมเลเวล6นะครับธาตุลมเผ่าปีศาจพลังโจมตี 2001 พลังป้องกัน 800 นะครับ คุณสามารถกดเอฟเฟกต์1และ 2 ของการ์ดใบนี้ได้อย่างละ 1 ครั้งนะก็เมื่อการ์ดใบนี้ normal summon หรือ special summon นะ สามารถ add การ์ด Dark Fusion จาก deck หรือในสุสานขึ้นมือนะครับผมเมื่อ normal summon มาก็ได้ search Dark Fusion นะ อีก skill นะครับ สามารถ banish การ์ดใบนี้แล้วก็4 monster ตัวอื่นในสุสานเรานะ สามารถเซตเป็น Super Polymerization หรือ Super Fusion นะจาก deck ได้นะครับ แล้วก็เราจะจนถึงช่วงจบ turn ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เราจะไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษ ยกเว้น Monster Hero นะ หรือ Monster Fusion ที่ต้องอัญเชิญแบบ Dark Fusion เท่านั้นนะครับผมทีมฮีโร่ก็มีใบที่ search Super Fusion ไว้เล่นได้สักทีนะครับผม ก็ไอใบนี้นะครับ Infernal Rider ก็ใบนี้มันก็เป็นม้า ถ้าจะไม่ผิดก็โผล่มาในการ์ตูนนะ ตอนช่วงที่มันไปเจอฮาโออ่ะก็มาตัวหลักเราบ้างมอนฟิวชั่นนะครับผม Evil Hero Neos Lord นะครับผมแหม Neos นะครับ เท่จริง Neos ใส่เกาะฮาโอนะครับผม ก็เลเวล10นะครับธาตุมืดเผ่าปีศาจนะครับผม พลังโจมตี 2,500 พลังป้องกัน 2,000 นะครับ def นี่เท่าเนออสเลยนะ stat 2,500 ตูด 2,000 ก็วัตถุดิบนะครับ Elemental Hero Neos หรือ Monster Fusion ที่มี mention ถึง Neos ก็ได้นะครับ ก็จะใช้เป็น Neos หรือ Monster Fusion Neos นะ ก็พวก Brave Neos Shining Neos Wingman นะ ก็ขอให้มัน mention ถึง Neos นะ แล้วก็บวกกับ Effect Monster on the Field นะ เขาใช้คำว่า Effect Monster on the Field นะครับ เราทำให้เราเล่นไอ้ใบนี้กับการ์ด Super Fusion ได้นะครับผม ก็การ์ดใบนี้ต้องใช้แบบพิเศษด้วย Dark Fusion เท่านั้นนะ และสามารถกด Effect 1ของการ์ดใบนี้ได้ turn ละ1ครั้งนะ ก็ Effect 1 Effect แรกครับ เมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญพิเศษ หรือ monster ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถูกลงสุสานนะ ก็ถ้า monster ตัวเนี้ยอยู่บนสนามเนี่ยสามารถ target face up monster ที่หงายหน้าอยู่เนี่ย สามารถ take control นะก็ขโมยควบคุมมาได้นะครับผม มี skill ขโมยมอนฝ่ายตรงข้ามเนาะอีก skill ครับไม่สามารถถูกทำลายจาก Battle แล้วก็ Card Effect นะ skill เหมือนมีไอ้ Malicious Bane เลยนะ ไม่ถูกทำลายจาก Battle และ Card Effect นะเฟี้ยวเฟี้ยว ก็ เท่นะก็มี skill ควบคุมมอนด้วย แต่เราต้องเล่นคู่กับเนออสเนาะ ก็โอเคก็ skill ผมก็ยัง เฉยๆนะไม่ได้อะไรมากแต่มันไว้เล่นกับ Super Fusion ได้แหละ อีกใบนะครับผม Evil Hero Infernal Wing Infernal Backlash นะครับ Last หรือ Last อ่านชื่อไปขอไป ก็เป็นตัว Evil Hero Infernal Wing นะร่างใหม่นะครับเหมือนอารมณ์เหมือน Fey Wingman อะที่มันมีร่างใหม่เหมือนกันก็เป็นตัว Infernal Raid ตัวนี้จะเป็นอีกร่างหนึ่งนะครับ Infernal เหมือนกัน ก็ เลเวล6นะธาตุไฟเผ่าปีศาจ Effect Monster พลังโจมตี2001พลังป้องกัน1,200นะครับวัตถุดิบนะครับเป็น One Hero นี่นะครับ ไอตัว ชื่ออะไรวะ Bird Lady กับ Featherman อ่ะเออ Featherman หรือ Bird Lady นะครับผมบวกกับ One Hero Monster นะครับผม ก็ใช้เป็นวัตถุดิบเป็น Featherman หรือ Bird Lady ก็ได้แล้วก็ One Hero Monster นะก็ ก็อัญเชิญง่ายเพราะมันปกติมันจะใช้กับ Featherman กับ Bird Lady 2ตัวไงมอนเหลือง2ตัวแต่นี่มันใช้มอนเหลือง1ตัวแล้วก็มอนฮีโร่1ตัว ก็ต้องอัญเชิญแบบพิเศษด้วย Dark Fusion เท่านั้นนะผม ก็สามารถกดเอฟเฟกต์1และ2ได้ turn ละ1ครั้งนะครับผม ก็เมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบพิเศษสามารถ add การ์ด Dark Fusion หรือการ์ดที่มี mention ถึง Dark Fusion จาก deck สุสานขึ้นมือนะครับผม except Fusion Monster นะครับผม ก็ เป็นการ add Dark Fusion หรือพวก Dark Calling อะไรก็ได้นะครับขอให้การ์ดมันมี list ถึงเกี่ยวกับ Dark Fusion เนาะ ก็เป็น monster การ์ดเวทก็ได้นะแต่ยกเว้น Fusion Monster นะ อีก skill ครับถ้าเราควบคุม Hero Monster เนี่ย เอ้ยถ้า Hero Monster ของเราเนี่ยทำลาย monster ฝ่ายตรงข้าม inflict 2,100 damage นะ ปกติ ถ้าร่างแรกเนี่ยมันต้องตัวมันเองตีนะแล้วก็จะ inflict damage แต่นี่ มันใช้คำว่า if your hero นะก็คือมอนฮีโร่เราตีฝ่ายตรงข้ามตายมันก็ inflict ยิงไปเลยนะ2,001ก็ถือว่ายิงจุกนะอยู่2,001โอเคก็ skill ก็ มีก็เข้า concept นะพวก f a Wingman Infernal ก็ จะมียิง life point กันหมด แล้วก็อีกใบนะครับผม Evil Hero Dark Knight นะครับผม ตัวนี้ก็เท่เลยนะ ก็เลเวล8นะครับ เผ่าธาตุดินเผ่าปีศาจพลังโจมตี1,600นะตัวนี้มาแปลกนะพลังโจมตีน้อยนะครับ พลังป้องกัน0วัตถุดิบนะครับ One Fiend Monster monster เผ่าปีศาจแล้วก็ monster เผ่านักรบนะครับผมต้องอัญเชิญด้วย Dark Fusion เท่านั้นนะครับผม skill แรกนะ monster ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะเสียพลังโจมตีเท่ากับพลังโจมตีตั้งต้นนะของ Fusion Material การ์ดใบนี้ที่ใช้ในการอัญเชิญนะ ก็สมมุติเราใช้วัตถุดิบ Fiend Monster ก็เป็นตัว Malicious Aid ก็ได้ครับ แล้วก็ Warrior ก็เป็น เนออส Malicious Aid พลังโจมตี 2600 เนออส พลังโจมตี 2500 นะครับผม มันก็จะเอาผลรวมนะ แล้วก็ไปลดพลังโจมตี monster ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม ก็ทำให้พลังโจมตี monster ของฝ่ายตรงข้ามนี่ลดฮวบเลยนะทำให้เราตี OTK เขาง่ายขึ้น อีก skill นะครับ การ์ดใบนี้สามารถโจมตี 2 ครั้งได้ในช่วง Battle Phase นะ ก็ skill เหมือนพวก เนออส Knight เลย ตีได้ 2 รอบ skill ที่ 3 นะ เมื่อการ์ด monster ที่อัญเชิญแบบพิเศษของเราที่หงายหน้าอยู่เนี่ย ที่เราควบคุมออกนอกสนามด้วยการ์ดฝั่งตรงข้ามนะ สามารถ target monster เผ่าปีศาจหรือเผ่านักรบในสุสานอัญเชิญแบบพิเศษในสภาพตั้งป้องกันนะครับผม ก็เป็นตัวช่วยลดพลังโจมตี ตีได้ 2 รอบ แถมมอนเราเมื่อออกนอกสนามจากการ์ดฝั่งตรงข้ามก็ได้ชุบเพื่อนอีกนะ ก็เก่งนะใบการ์ดใบนี้เนี่ย Dark Knight นะ ดีไซน์เท่แล้วก็เก่งด้วยนะใบนี้ผมชอบเลย อ่ะแล้วก็มาเวทกันบ้างครับ Dark Contact นะ art เป็นตัว เนออส ด้วย skill ครับ เมื่อสั่งใช้งานสามารถเลือกกดเอฟเฟกได้นะครับผม ก็คุณสามารถกดแต่ละเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ได้ turn ละ1ครั้งนะ มาดูที่เอฟเฟกแรกนะครับผม Fusion Summon Monster ที่ต้องอัญเชิญแบบพิเศษ Dark Fusion Monster จาก Extra Deck นะครับ โดยการเก็บวัตถุดิบจาก บนสนามในสุสานหรือ banish นะกลับเข้า deck การอัญเชิญแบบนี้ถือว่าเป็นการอัญเชิญแบบ Dark Fusion นะครับผม ก็ skill อารมณ์แบบคล้ายๆ Miracle Contact เลยนะครับผม เก็บวัตถุดิบ Fusion กลับเข้า deck แล้วก็เรียก แต่นี่มันจะพิเศษกว่าหน่อยตรงที่มันเก็บจาก banish ด้วยนะ แล้วก็ไอ้ใบนี้มันนับว่าเป็นการเชิญแบบ Dark Fusion นะทำให้เรียกไอ้พวกมอน Evil Hero ได้ Dark Fusion แล้วก็อีก skill นะครับ สามารถ add การ์ด Supreme King Castle หรือ Dark Fusion จาก deck ขึ้นมือนะครับผมSupreme King Castle ก็เป็นเวทฟิลของ เวทฟิลปราสาทฮาโออ่ะของเสริมของ Evil Hero นะ แล้วก็ Dark Fusion การ์ด Fusion add ขึ้นมือ ก็เลือกกดเอฟเฟกได้นะครับ ก็ทำให้มัน fusion Dark Fusion ได้ง่ายขึ้นเนาะ เพราะปกติ Dark Fusion เนี่ยมันต้อง ฟิวชั่นจากในสุสานหรือบนมือเท่านั้นนะแต่ว่าไอ้นี่มันก็สามารถฟิวชั่นได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะบนสนามในสุสาน banish ก็ได้ ก็ทำให้เรียก Evil Hero Fusion ได้ง่ายขึ้นสำหรับ Dark Contact โอเค ต่อไป Evil Assault นะครับผม ไอ้นี้มันน่าจะได้ ref มาจาก Armor Assault นะ ที่มันเป็น เนออสเบ่งพลังอ่ะ ก็ สามารถกดเอฟเฟกต์1และ 2 ของการ์ดใบนี้ได้ turn ละ 1 ครั้งนะครับผม ก็ skill แรกฮะสามารถ ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ คุณจะไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษ จาก Extra Deck ตลอดทั้ง turn ที่การ์ดใบนี้ resolve นะ ยกเว้น Monster Hero แล้วก็ also take Monster Level 4 หรือต่ำกว่า Evil Hero จาก deck นะ แล้วก็ add ขึ้นมือหรืออัญเชิญแบบพิเศษนะครับผม อีก skill ครับ ถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสาน ยกเว้นใน turn ที่มันถูกลงสุสานนะ สามารถ banish การ์ดใบนี้ add Dark Fusion จากสุสานขึ้นมือได้นะครับผม เป็นตัววน Dark Fusion ได้นะครับผม แล้วก็เมื่อทิ้งการ์ดใบนี้นะ มันจะล็อก special เนาะ ก็เล่นได้แต่ฮีโร่ โอเค ก็เป็นใบวน Dark Fusion โอเค แล้วก็มาดูกับดักกันบ้าง ใบสุดท้ายแล้ว ก็เป็น Dark Supremacy เหรอ Supremacy อ่านชื่อผิดขออภัยครับ ก็สามารถกดเอฟเฟกต์1และ 2 ของชื่อการ์ดใบนี้ได้ turn ละ 1 ครั้งนะ skill แรก target การ์ดที่หงายหน้าอยู่บนสนามฝั่งตรงข้ามเนี่ย ตาม number Dark Fusion หรือ spell หรือการ์ดเวทที่ mention ในสุสานเรานะครับ อ๋อ โอเค เข้าใจละ ก็คือสามารถ target การ์ดที่หงายหน้าอยู่บนสนามของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย target ตามการ์ด Dark Fusion หรือเวทที่มัน mention ถึง Dark Fusion นะในสุสานเรา negate effect นะครับ จนถึงขั้งจบ turn นี้นะ อ๋อ สมมุติเรามี Dark Fusion Dark Calling Dark Contact ก็ได้ ขออะไรก็ได้ที่มันขอให้มันมี mention ถึงไอ้ Dark Fusion เนี่ย มีในหลุมสมมุติมีการ์ดเวทสัก สามสี่ใบอ่ะ มันก็จะจิ้มการ์ด ที่หงายหน้าของตรงข้าม negate 4ใบเลยนะครับ ก็ negate ตาม การ์ดที่มัน mention ถึง Dark Fusion ในสุสานเรา ก็เป็นใบ negate อันนี้น่าสนใจเลย อีก skill ครับ ถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสาน ยกเว้นใน turn ที่มันถูกลงสุสานนะ ก็สามารถ banish การ์ดใบนี้ target monster ฮีโร่5ตัวในสุสานนะ หรือ banish นะ เก็บเข้า deck นะ อ๋อ เป็นการวนของเว้ย เก็บจากในสุสานหรือ banish ก็ได้ น่าสนใจ ก็เป็นตัวมีเป็นใบ negate อะสำหรับ Evil Hero โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับ ของเสริมที่เข้ามานะ ก็ส่วนตัวผมว่ามันยัง เน้นให้เราเล่นไปทาง Evil Hero มากกว่านะ มันยังไม่ได้ support deck Hero Meta จริงๆ ที่จะไปสู้กับ deck Meta สมัยนี้ มันเน้นให้เราแบบทำ Dark Fusion เล่น เล่นกับ Dark Fusion อะซึ่ง Mon Fusion Evil Hero ผมก็ยังมองว่ามันยังไม่ได้ เก่งอะไรขนาดนั้นนะ เลยยังมองว่ายังแบบสำหรับผมยังไม่ได้ว้าวอะไรมากสำหรับของเสริมที่เข้ามา แอบผิดหวังนิดนึงอ่ะเพราะว่า ผมก็เล่น deck ฮีโร่ไงก็ชอบเอาฮีโร่ไปเล่นกับ deck meta เนี่ยก็หวังว่า จะมีการ์ดที่จะมีของเสริมทำให้ฮีโร่มันพอสู้ไหวแบบมีท่า save board Maxx C เงี้ยหรือมีตัว negate เนี่ยแต่มันของเสริมที่มามันไม่ใช่อย่างนั้นไงมันให้เราไปเล่น Evil Hero โอเค แต่อย่างน้อยดีไซน์มันก็เท่นะEvil Hero ดีไซน์เท่ดีไซน์เท่ ก็ต้องรอดูนะครับว่ามันจะทำให้ deck ฮีโร่มันเล่นได้ขนาดไหนนะก็ deck ฮีโร่มันต้องเล่นผสมนะเล่น pure ๆไม่เก่งหรอกครับมันต้องเล่นผสม หลายๆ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 แบบอะE ฮีโร่ D ฮีโร่เงี้ย Vision Hero มันถึงจะเก่งเนาะ ก็ต้องรอดู route combo นะว่าเผื่อมีใครเอาไป combo ท่าแปลกๆนะ แต่ใบที่เล่นได้เลยก็น่าจะใบนี้เลย Evil Hero Dark Knight ผมว่าไอใบนี้เก่งเลย แล้วก็ไอตัวตัว Neon Lord ก็เก่งนะเพราะว่ามันเล่นกับตัว Super Fusion ได้เนาะ โอเคก็ประมาณนี้ดีกว่าเนาะก็ถ้าผมพูดตกหล่นหรืออธิบายผิดตรงไหนก็ขออภัยกันด้วยเนาะ ก็วันนี้ก็มาอ่านข่าวสาร การ์ดยูกิที่เข้ามานะเป็นธีมฮีโร่นะผม ก็อนาคต deck ฮีโร่ผมก็ยังทำเรื่อยๆนะก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะ ถ้ามันมีอะไรน่าสนใจก็จะมาพูด กันในช่องนี่แหละก็สามารถพูดคุยใต้คอมเมนต์ได้นะก็ผมอ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ดีกว่า โอเคครับผมขอบคุณครับ